สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็พบกับคุณครูเหมยนะคะ ในชั่วโมงเรียนศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ครูเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะ มาวาดภาพระบายสี ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ เราจะวาดภาพระบายสี
ในส่วนของรถไฟค่ะ เราไปดูขั้นตอนการวาดกันเลยค่ะเด็กๆ การวาดรถไฟ เรามาวาดรถไฟกันเลยค่ะ ครูเหมยก็จะมีล้อรถไฟให้กับเด็กๆนะคะ 3 ล้อใช่ไหม เด็กๆคะเราจะมาเชื่อมล้อรถไฟทั้ง 3 ล้อเข้าด้วยกันนะคะ โดยการใช้เส้นตรงนะคะในการเชื่อมนะคะ ขีดแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราได้เส้นตรงแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำให้เส้นตรงของเรานะคะ เป็นเส้นขนานนะคะ ให้เป็นเหมือนทรงกระบอกนะคะ ก็จะวาด ขึ้นมานะคะ เป็นคู่กันแบบนี้ค่ะ เด็กๆค่อยๆวาดนะคะ ค่อยๆลากนะคะ ต่อมานะคะครูเหมยก็จะใช้เส้นตรงนะคะ วาดให้มันเหมือนกับสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งเป็นส่วนของเครื่องยนต์ของรถไฟนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นที่นั่งขับค่ะ ก็จะใช้เหมือนเส้นตรงเหมือนกันนะคะ ให้สูงกว่าตัวเครื่องยนต์นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาตกแต่งในส่วนของล้อของรถไฟค่ะ ครูเหมยก็จะใส่วงกลม เล็กๆลงไปในส่วนล้อของรถไฟทั้ง3ล้อเลยนะคะ เด็กๆก็วาดให้เหมือนๆกันนะคะ เมื่อเราวาดได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งของในส่วนต่างๆของรถไฟนะคะ ครูเหมยก็จะเริ่มตกแต่งในส่วนของ ท่อนะคะ ในส่วนของตัวถังรถไฟนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อมาเราจะมาตกแต่งในส่วนของที่นั่งคนขับนะคะ ครูเหมยก็จะใช้รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ในการวาดนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งส่วนอื่นต่อไปค่ะ ก็จะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของที่นั่งคนขับนะคะ เราก็สามารถตกแต่งในส่วนอื่นๆของรถไฟของเราได้นะคะ เด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจกหรือที่เปิดประตูรถไฟแบบนี้ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ครูเหมยจะพาเด็กๆวาดในส่วนของโบกี้รถไฟนะคะ เด็กๆ เราจะเริ่มจากทำเส้นตรงแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะยึดโบกี้เข้าด้วยกันค่ะ ส่วนของโบกี้นะคะ ครูเหมยจะใช้เส้นตรงวาดเป็น รูปเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้จะทำ2โบกี้ค่ะ โบกี้แรกนะคะ เดี๋ยวไปดูโบกี้ที่2ค่ะ เราก็ทำเหมือนกันนะคะ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ โดยยึด เส้นโดยเส้นตรงนะคะ 2 เส้นไว้ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาตกแต่งค่ะ จะเริ่มจากส่วนของ หลังคาของโบกี้ของเรานะคะ จะใช้เส้นตรงนะคะ แล้วก็เส้นโค้งเล็กน้อยนะคะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ส่วนต่อมาครูเหมยจะตกแต่งในส่วนของล้อนะคะ แล้วก็หน้าต่างค่ะแต่ว่าหน้าต่างก็จะใช้เส้นตรงเหมือนกันค่ะ ทำเป็น สี่เหลี่ยมนะคะ ทั้ง2โบกี้เลยค่ะ ให้เป็นหน้าต่างของรถไฟนะคะ ตกแต่งเล็กน้อยค่ะ ต่อมาจะเป็นส่วนของ ล้อนะคะ ก็ทำเป็นวงกลมค่ะเด็กๆ วงกลมแรกนะคะ ให้กลมนะคะ วงกลมที่2ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เราจะมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะใช้เส้นตรงนะคะ ในการยึดล้อของโบกี้2โบกี้ให้เข้าหากันค่ะ แล้วก็ใส่วงกลมด้านในแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้คุณเหมยจะพาเด็กๆนะคะ ไปดูผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็ระบายสีเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือผลงานรถไฟนะคะ ที่คุณครูเหมยวาดภาพแล้วก็ระบายสีเสร็จเรียบร้อยตกแต่งให้สวยงามนะคะ เด็กๆก็สามารถเลือกใช้สีตามที่ตัวเองสนใจนะคะ คนไหนที่ดูขั้นตอนการวาดไม่ทันครูเหมยก็มีขั้นตอนท้ายคลิปให้ได้ชมกันด้วยค่ะ
ก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการวาดรถไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆคนไหนนะคะ วาดภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายภาพตัวเองคู่กับผลงานนะคะ มาอวดคุณครูในไลน์กลุ่มอวดเพื่อนๆสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ